สวัสดีครับ ออกกำลังกายครับ ก็หลายคนก็ถามว่า ไม่กินข้าวเย็นเนี่ยไม่เพลียเลยครับ แล้วก็ หลายคนก็ถามว่า เอาเวลาช่วงไหนออกกำลังกายนะครับ ก็เอาช่วงนี้แหละฮะ ช่วงที่ไม่กินข้าวเย็นนี่แหละครับ ก็ไม่เพลียนะครับ ปกติผมก็ อย่างสมมติผมออกกำลังกายเงี้ยผมก็ ก็มีอะไรกินเล่นตลอดครับ นี่ก็มังคุดนะครับ คุณพ่อส่งมาให้ เมื่อหลายวันก่อนครับ ก็จะค่อยๆกินไปพวกที่สุกบ้างไม่สุกบ้างนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีทุเรียนนะครับ คุณกุ้งก็ตากทุเรียนไว้นะครับกินไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยครับ จิบน้ำส้มไปด้วย จิบน้ำไปด้วยครับ ผมไม่ได้เล่นเยอะนะครับ ผมก็เล่นวันละร้อย เซตหนึ่งก็ยี่สิบห้าครั้งนะครับ วันละสี่เซตเองนะครับ นี่เป็นเซตที่สามนะครับ ก็เล่นไปด้วยฟังคลิปไปด้วยนะครับ ปกติถ้าไม่ถ่ายคลิปเนี่ยก็จะฟัง YouTube ฟังอะไรไปนะครับ หาความรู้เรื่องอื่นบ้าง เรื่องกีฬาบ้างนะครับ เรื่องเลื่อยยนต์ เรื่องลูกกลิ้งนะครับ เรื่องการเกษตร เรื่องปลูกทุเรียนนะครับ เรื่องเทรดเดอร์อะไรพวกนี้ก็เล่นไปครับ นี่เดี๋ยวเป็นยกที่สามนะครับ เดี๋ยวผมทำไปเรื่อยนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะครับ <coughs> สบายสบาย ก็ยังไม่มีนะครับ ซิกแพคยังไม่มีนะครับ ก็แค่ลดได้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ควบคุมอาหารด้วย ออกกำลังกายด้วยนะครับ ถ้ามีเวลาก็เล่นหลายอย่างครับ ก็ยกเวท ก็ฮูลาฮูปอะไรบ้างนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่มีเวลาครับ ก็จะมีช่วงไม่ได้กินข้าวเนี่ยนะครับ เย็นๆเนี่ย พอได้ออกกำลังกายบ้างครับ วันละไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครับ ไม่ได้มุ่งจะออกกำลังกายอย่างเดียวครับ เล่นไปด้วยนะครับ ฟังนั่นฟังนี่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยนะครับ มีเซตที่สามนะครับ เดี๋ยวจบเซตนี้ก็พักแป๊บนึงแล้วก็เล่นเซตที่สี่ต่อแล้วก็ไปอาบน้ำนอนนะครับ ก็เหมือนคนอื่นเล่นนะครับ ปกติครับ ผมกำลังจะซื้อ ลูกกลิ้งใหม่อยู่นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่าแขนจะสุดไม่สุดนะครับ แต่เราเก่ง หน้าท้องนะครับ ใช้กำลังหน้าท้องนะครับ แล้วก็หน้าอกนะครับ ยังไม่ต้องไปพยายามยืนนะครับ ผมกำลังจะซื้อตัวใหม่ ที่เป็น ลูกกลิ้งลูกปืนนะครับ แถมอีกทีครับ เซตที่สามครับ เดี๋ยวพักสักนิดนึง ดื่มน้ำแล้วก็ เดี๋ยวต่อเซตที่สี่ครับ ให้ดูแค่นี้นะครับ ก็ พยายาม หาเวลาว่าง ออกกำลังกายครับ นี่ได้เหงื่อเลยครับ ได้เหงื่อ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คุณภรรยาเตรียมให้ทุกวันวันละขวดนะครับ มังคุดก็เหลือเยอะอยู่นะครับ เนี่ย กินไปเรื่อยๆครับ